กระเทียมมีชื่อ เลื่องลือศักดิ์ใหญ่ ศูนย์รวมใจพระยาปาด งามธรรมชาติภูสอยดาว เรียนคณะผู้บริหารและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอน้ำปาด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอน้ำปาด จัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามหลักสูตร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยคุณครูกศน.ตำบล พบกลุ่มนักศึกษาในรูปแบบ onsite และ on hand ในพื้นที่ทั้ง เจ็ด ตำบล หนึ่ง ศูนย์การเรียนชุมชน โดยได้รับการนิเทศการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากผู้อำนวยการ ข้าราชการครู และครูอาสาสมัครกศน.การสั่งเสริมการรู้หนังสือแก่ผู้ไม่รู้หนังสือและผู้ลืมหนังสือ กลุ่มผู้สูงอายุ มเหสักวัยใส ตำบลน้ำไคร้ และกลุ่มผู้สูงอายุตำบลบ้านฝาย กิจกรรมการเรียนการสอน หลักสูตรผู้ลืมหนังสือ ณ อาคารผู้สูงอายุ ตำบลน้ำไคร้ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หกสิบ คน ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอน้ำปาด ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน หรือ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามสอบโรงเรียนน้ำปาดชนูปถัมภ์ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีนักศึกษาเข้าสอบร้อยละแปดสิบ การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กศน.อำเภอน้ำปาด จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ โครงการการส่งเสริมการเรียนรู้ ผ่านโครงงานวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม นักศึกษากศน.อำเภอน้ำปาด ณ หอประชุม กศน.อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าสิบ คน โครงการศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ หอประชุมกศน.อำเภอน้ำปาด มีนักศึกษาเข้าร่วมจำนวน ห้าสิบ คน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กศน.อำเภอน้ำปาด จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจระยะสั้น การทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวน และน้ำอิตาเลียนโซดา ดำเนินการในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดบ้านห้วยเนียม หมู่ ห้า ตำบลน้ำไผ่ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบห้า คน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนช่างพื้นฐาน ช่างเชื่อม ดำเนินการระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลท่าแฝก หมู่ ห้า ตำบลท่าแฝก อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน สิบเอ็ด คน การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดประชาชน กศน.ตำบล มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สองร้อยห้าสิบเก้า คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมการอ่านให้กับผู้สูงอายุ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าสิบสาม คน งานบุคลากร ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุคลากร กศน.อำเภอน้ำปาด เข้าร่วมโครงการการประชุมเชิงปฏิบัติการ การทำหลักสูตรสถานศึกษา สังกัดสำนักงาน กศน.จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อให้สถานศึกษานำข้อมูลและองค์ความรู้ในท้องถิ่น มาจัดทำเป็นหลักสูตรของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของแต่ละอำเภอ ณ ห้องประชุมมณีน่าน เขื่อนสิริกิติ์ อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุคลากร กศน.อำเภอน้ำปาด ดำเนินการโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร กศน.อำเภอน้ำปาด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเตรียมความพร้อมเพื่อเข้ารับการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ ความเข้าใจ สามารถพัฒนาการจัดกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาสถานศึกษา เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ณ หอประชุม กศน.อำเภอน้ำปาด ตำบลแสนตอ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวอัญชชนขันธเสน ครูผู้ช่วย ร่วมการประชุมชี้แจง การดำเนินการสอบ การประเมินคุณภาพการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam ณ โรงแรมรอยัลริเวอร์ กรุงเทพมหานคร งานส่งเสริมภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ ในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บุคลากร กศน.อำเภอน้ำปาด เข้าร่วมเป็นเครือข่าย ในการคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ารับรางวัล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยนำกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนระยะสั้น การทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวน และการทำน้ำอิตาเลียนโซดา กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ให้บริการณบ้านห้วยเนียม ตำบลน้ำไผ่ อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ นางสาวสลาลีพรหมมา ครูอาสาสมัครกศน.อำเภอน้ำปาด เข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์เฝ้าระวังความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาในวันวาเลนไทน์ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังเหตุอันไม่เหมาะสม และควบคุมความประพฤตินักเรียนนักศึกษาในวันวาเลนไทน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยร่วมกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตสอง ณ บริเวณจุดเสี่ยง โรงแรม รีสอร์ท สถานประกอบการ สวนสาธารณะ ในเขตพื้นที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับผลการดำเนินงานของกศน.อำเภอน้ำปาด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มีเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไป สวัสดีค่ะ